ด้วยวิสัยทัศน์ของคุณเลิศลักษณ์หรือซ้อหยกทำให้ธุรกิจร้านเบเกอรี่เล็กๆก้าวผ่านวันเวลากว่า สี่สิบ ปีจนเติบโตยิ่งใหญ่
หยกอินเตอร์เทรดสามารถสร้างอาชีพของคนรุ่นใหม่ การันตีเลยว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราสามารถสร้างอาชีพให้คุณได้ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเรามีทั้งค้าปลีกและค้าส่ง เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าจะมีตั้งแต่ บี ทู ซี ผู้บริโภคนะคะที่ทำทานเองและ บี ทู บี ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นระดับผู้ประกอบการใหญ่นะคะ จุดแข็งของเราเนี่ยนะคะก็คือเราสามารถที่จะเสริมความรู้ให้เขา เรามีห้องอบรม ห้องสอนและสาธิต ซึ่งทุกบริษัทที่จะจำหน่ายสินค้าวัตถุดิบ เขาจะมีเจ้าหน้าที่หรือเชฟมาช่วยเรา ในบางครั้งเป็นสูตรเคล็ดลับของเราเองเนี่ยดิฉันลงมือสอนเองเลยนะคะ หยกมีสโลแกนนะคะ หยกสร้างงานให้คุณสร้างเงิน
จากร้านหยกเบเกอรี่กลายมาเป็นบริษัทหยกอินเตอร์เทรดอาณาจักรเบเกอรี่ครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อโควิด สิบเก้า ทำให้วิถีชีวิตของคนทั้งโลกต้องเปลี่ยนไปธุรกิจเบเกอรี่จะได้รับผลกระทบแบบไหนและต้องมีการปรับตัวอย่างไรเราไปหาคำตอบกันค่ะ
หยกอินเตอร์เทรดนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอานิสงส์นะครับจากสองเทรนด์ด้วยกันอย่างแรกนะครับคนไทยนะครับอยู่บ้านกันมากขึ้นและหลายๆคนก็ได้เรียนรู้นะครับทำเบเกอรี่เองที่บ้านซึ่งเทรนด์ตรงนี้นะครับทำให้ยอดขายในแง่ของวัตถุดิบเบเกอรี่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็มีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยอย่างที่สองนะครับคือกระแสการบูมกลับมาอีกครั้งนะครับของธุรกิจร้านกาแฟนั่นเองและด้วยความที่หยกอินเตอร์เทรดเองนะครับก็ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเราจะพูดได้ว่าเป็นเมืองหลวงของร้านกาแฟในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับในช่วงนี้นะครับเราจะได้เห็นว่ากำลังซื้อของทั้งประเทศลดลงนะครับทางหยกเองเนี่ยถ้าจะขยายธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังการผลิต ขยายไปต่างจังหวัดนะครับก็ต้องคำนึงนะครับถึงเรื่องกระแสเงินสดให้ดีซึ่งในส่วนนี้นะครับทางหยกเองก็โชคดีนะครับที่มีที่ปรึกษาที่ดีนะครับจากธนาคารกรุงเทพคอยให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือนะครับทำให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถมีเงินสดเนี่ยในขายกิจการได้ภายในภาวะวิกฤตอย่างนี้ครับ
หยกพัฒนาธุรกิจได้ต่อเนื่อง เพราะว่าเรามี backup ที่ดีนะคะ ธนาคารกรุงเทพเป็นเหมือนเพื่อนของเราเลย เราใช้ธนาคารกรุงเทพในเรื่องของ support การเงินนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา คือเกิดมาพร้อมๆกับการที่ได้รับความช่วยเหลือจากแบงก์กรุงเทพยาวนาน สี่สิบ ปีเลยนะคะ ก็ในที่นี้เนี่ยเราต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงเทพที่ให้การสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่องมาจนทุกวันนี้ด้วยนะคะ